มาอัปเดต J2 ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพราะว่ามีการแข่งขันกันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนั้นอยู่อันดับที่สิบเหมือนเดิมแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะตกมาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดก็ได้เพราะว่ายังเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งเกมของเวนฟอเรสโกฟุซึ่งอยู่อันดับสิบเอ็ดเนี่ยจะเจอกับเรโนฟายามากุจิ ถ้าเวนฟอเรสโกฟุชนะเนี่ยจะขยับขึ้นไปอยู่อันดับสิบแทนแล้วคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะตกมาอยู่อันดับสิบเอ็ดที่ไปแพ้วีวาเรนนางาซากิแบบเรียกกันว่านำไปก่อนแล้วโดนเขาแซงไปสองประตูต่อหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ามีนักเตะบาดเจ็บเยอะแยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะหลักแต่อีกสองทีมสำคัญที่ตกมาจาก J2 เนี่ยจูบิโลอิวาตะลงแข่งขันไปเยือนอิวากิ เอฟ ซี ไม่มีปรเมศอาจวิไลนะครับยังไม่มีชื่อเลยในช่วงนี้ได้แต่ลงอุ่นเครื่องแล้วก็ซ้อมยังไม่มีชื่อที่จะเดบิวต์ใน J-League ทู จูบิโลอิวาตะเนี่ยแพ้กับอิวากิ เอฟ ซี หนึ่งประตูต่อสามเรียกกันว่าโดนนำไปถึงสองประตูเล่นออกมาไม่ดีเท่าไหร่เลยนะครับ อิวากิ เอฟ ซี กลับเล่นดีกว่าทำเกมรุกตั้งแต่แรกๆเลยเรียกกันว่าเกือบจะได้หลายประตูเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อแพ้ไปเนี่ยจูบิโลอิวาตะก็ยังอยู่อันดับที่แปดเหมือนเดิมแต่ว่าอีกทีมหนึ่งซังงันโทสุเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ใน J2 นั้นที่มีการแข่งขันฝนจะตกซังงันโทสุเนี่ยไปเยือนเอฮิเมะ เอฟ ซี แล้วท่านผู้ชมก็เห็นไหมครับว่าสนามเป็นอย่างไรแข่งกันแบบเนี้ยฟุตบอลลอยน้ำเลยนะครับแต่ก็ยังแข่งขันกันอยู่ไม่ค่อยเห็นสนามที่ญี่ปุ่นเป็นแบบนี้อาจจะอยู่ในโซนที่นอกเมืองไปแล้วหมายถึงต่างจังหวัดพวกนี้เพราะฉะนั้นซังงันโทสุเนี่ยเอาชนะเอฮิเมะ เอฟ ซี เป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเท่ากับว่าเขาขยับอันดับจากอันดับที่เจ็ดเนี่ยขึ้นไปอยู่ในโซนเพย์ออฟคืออันดับที่หกเรียกกันว่าสบายๆเลยเป็นทีมเดียวใน J1 ที่ตกลงมาเนี่ยผลงานดีกว่าจูบิโลอิวาตะแล้วก็คอนซาโดเรซัปโปโรถ้าแบบนี้ยังมีหวังแต่คอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยทราบๆกันอยู่ว่าผลงานมันลูกผีลูกคนน่ะชนะแพ้แพ้ชนะวนกันอยู่แบบนี้เสมอไม่ค่อยมีเท่าไหร่ที่สำคัญคือว่าฟอร์มการเล่นมันยังไม่กระเตื้องอะไรมากมายเห็นใน J2 เขาเล่นกันเนี่ยฟอร์มเขาดีฟอร์มเขาสม่ำเสมอมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอ่ะตกมาจาก J1 ยังปรับสภาพไม่ได้เมื่อปรับสภาพไม่ได้ก็อยู่ J2 อีกฤดูกาลละกันจะได้ปรับสภาพได้แล้วค่อยขึ้นกันในฤดูกาลข้างหน้ามันก็อาจจะดีเหมือนกันนะแอดมินคิดแบบนี้ว่าเมื่อลงเล่นกันจริงๆเนี่ยเหมือนกับว่าเขายังปรับสภาพกับ J2 ไม่ได้ในการที่จะส่งบอลจังหวะต่างๆในการเพสในการที่จะเล่นไดกิอิวามาสะเพิ่งมาคุมทีมด้วยจะดีจะชั่วอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังคุมทีมอยู่นั้นก็อยู่ใน J2 หาประสบการณ์ไปก่อนละกันเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเนี่ยได้เรียนรู้อะไรในฤดูกาลนี้แล้วค่อยขยับไปก็ได้แบบนั้นนี่แอดมินคิดเองนะครับแต่ถ้ามันขึ้นไปได้หรือถ้ามีโอกาสขึ้นมาใน เจ วัน ในโซน เพย์ออฟ เนี่ยมันก็ควรจะทำแต่จริงๆแล้วเนี่ยไดกิอิวามาสะวางไว้ว่า ในเดือนสิงหาคมห้าแมตช์เนี่ย เราจะต้องชนะรวดนี่คือไดกิอิวามาสะวางไว้เพื่ออะไรเพื่อจะไปเทียบกับหัวตารางทีมจากหัวตารางนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมแรกมาแล้วคือชนะซังงันโทสุก็หวังไว้เป็นแบบนั้นแต่กลายเป็นว่าไปเจอกับวีวาเรนนางาซากินำไปก่อนด้วยแต่แพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองเรียกกันว่างานนี้ไดกิอิวามาสะบอกว่าเกมต่อไปเนี่ยจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่านักเตะตัวหลักจะไม่มีโอกาสได้ลงอ่ะทำไมล่ะไม่มีโอกาสได้ลงยังไงล่ะเขาจะไปเล่นที่ไหนหรือก็ถ้าบอกว่าที่ไดกิอิวามาสะพูดแบบนี้หมายความว่านักเตะตัวหลักๆนั้นมีอาการบาดเจ็บโทโมกิทาคามิเนะรวมกระทั่งชุนทากาอิผู้รักษาประตูเนี่ยมีอาการบาดเจ็บทั้งนั้นแล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่สภาพไม่สมบูรณ์แต่ยังไม่มีรายงานว่าสุภโชคสารชาติเป็นอย่างไรกันบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงสุภโชคสารชาติเนี่ยแอดมินก็ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนิดว่าทำไมสุภโชคสารชาติไดกิอิวามาสะ ถึงได้จับเป็นตัวจริงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นตัวจริงเกมแรกในเจ็ดเกมเนี่ยก็คือเกมที่เจอกับซังงันโทสุที่ไปเยือนซังงันโทสุและชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สุภโชคสารชาติเป็นตัวจริงแล้วครั้งนี้เจอกับวีวาเรนนางาซากิก็เป็นตัวจริงอีกทำไมเป็นแบบนั้นเพราะว่าที่ผ่านมาสุภโชคสารชาติเป็นตัวสำรองเรียกว่าหลายเกมเลยก็อาจจะเป็นเพราะว่าหายจากอาการบาดเจ็บโดยปกติเขาก็จะเป็นตัวจริงอยู่หลังๆพอหายจากบาดเจ็บก็เป็นตัวสำรองแต่ตอนเนี้ยมาเป็นตัวจริงแล้วเป็นตัวจริงอยู่สองเกมแล้วมองว่าไดกิอิวามาสะโค้ชญี่ปุ่นมันน่าจะเอานักเตะญี่ปุ่นลงแบบนั้นแต่ทำไมหลังๆนี้กลายเป็นว่านักเตะเยาวชนน้อยลงไปและเอานักเตะตัวหลักๆลงมาสุภโชคสารชาติก็เลยเป็นตัวจริงแบบนั้นจริงแบบนั้นหรือไม่ต้องบอกว่าถ้าดูกันจริงๆเนี่ยอันดับแรกก็คือว่านักเตะต่างๆนั้นมีอาการบาดเจ็บอย่างเช่นปาร์คมินกายูนี้บาดเจ็บแบ็กซ้ายก็หายไปหนึ่งคนแล้วตัวหลักเพราะฉะนั้นสุภโชคสารชาติก็เลยได้มีโอกาสลงมาอาจจะคนละตำแหน่งแต่ว่าเพิ่มเข้ามาแบบนั้นรวมกระทั่งโทโมกิคอนโดก็มีอาการบาดเจ็บอ่ะสุภโชคสารชาติก็ยังพอได้ลงตัวจริงถ้ามองกันแบบนี้ว่านักเตะนั้นตัวหลักๆหายไปสุภโชคสารชาติก็เลยจากตัวสำรองก็เลยเป็นตัวจริงมองได้แบบนี้เหมือนกันแต่อีกมุมหนึ่งก็ต้องพูดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันจากการซ้อมที่เห็นเนี่ยไดกิอิวามาสะได้เปลี่ยนรูปแบบการเล่นเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง หรือ สาม สี่ สาม ตรงกับที่มิเฮโลเปโตวิชเล่นไว้นั่นหมายความว่าตำแหน่งสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านซ้ายทางด้านขวานั้นจะต้องเป็นตัวที่สำคัญจริงๆมันไม่ใช่แบบ สี่ สี่ สอง ที่วางหน้าเป้าไว้สองคน นี่เป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง นั่นเท่ากับว่าตัวชาโดเป็นตัวสำคัญแล้วต้องเป็นนักเตะที่เคยเล่นอยู่เพราะฉะนั้นสุภโชคสารชาติจะเห็นว่าได้กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมคือตำแหน่งทางด้านริมเส้นด้านซ้ายที่เราเห็นกันในเกมที่เจอกับซังงานโทสุแล้วก็เกมที่เจอกับวีเบเรนนางาซากิแล้วตอนซ้อมเนี่ยก็จะซ้อมแบบนี้แต่ว่าทางขวาเนี่ยโทโมกิคอนโดมีอาการบาดเจ็บเขาก็เลยวางฮารุโตะชิระอิเอาไว้แล้วตอนซ้อมเนี่ยสุภโชคกับชิระอิเนี่ยเข้าขากันอย่างดีเลยนี่อยู่ในสายตาของเดกิอิวามาสะที่ซ้อมเนี่ยสุภโชคสารชาติทำเกมรุกส่งให้ฮารุโตะชิระอิยิงแบบนั้นที่ตอนซ้อมแล้วตอนที่แข่งกับวีวาเรนนางาซากิสุภโชคสารชาติแย่งบอลมาแล้วก็ส่งไปทางขวาให้ฮารุโตะชิระอิคอชบอลเข้าไปนำไปสู่การได้ประตูนี่คือส่วนหนึ่งที่มีการซ้อมกันอยู่และมีการเข้าขากันแบบนี้ถามว่าแล้วฮารุโตะชิระอิต่างกับโทโมกิคอนโดอย่างไรเจ้าตัวโทโมกิคอนโดเนี่ยบอกกันไว้แบบนี้เลยมันมีหน้าที่อย่างเดียวคือกระชากอย่างเดียวกระชากลากเลื้อยแบบลูคัสเฟอร์นันเดสแบบนั้นหรือแบบคานาโกะทางด้านขวาเนี่ยกระชากกระชากกระชากเลื้อยเข้าไปแล้วก็คอชหรือไม่ก็พยายามยิงประตูคล้ายๆกับคาเนโกะที่ออกไปแต่ฮารุโตะชิระอิเนี่ยเขาเคยเป็นกองหน้ามาก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะมีจังหวะมีการโค้ชและสามารถที่จะยิงได้สุภโชคสารชาติเมื่อได้ตัวแบบนี้เนี่ยก็จะส่งให้เขาสามารถที่จะทำเกมรุกได้เลยกระชากบ้างคอชบ้างแบบนี้เพราะฉะนั้นการซ้อมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เลยเข้าขากันเดกิอิวามาสะก็วางสุภโชคสารชาติอยู่ทางด้านซ้ายเป็นตัวจริงฮารุโตะชิระอิอยู่ทางด้านขวาเป็นตัวจริงเหมือนกันเพราะฉะนั้นสุภโชคสารชาติก็เลยเป็นตัวจริงในเกมที่รูปแบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง เกมเดิมๆที่สมัยมิเฮโลเปโตวิชเล่นอยู่สุภโชคสารชาติได้อยู่ในตำแหน่งเดิมก็สามารถที่จะเล่นทางด้านซ้ายแล้วก็มาช่วยตรงกลางได้อีกด้วยซึ่งตำแหน่งนี้ก็มีเรโอตะอาโอกิเล่นอยู่แต่ไดกิอิวามาสะวางไว้เป็นตัวสำรองสุภโชคสารชาติเป็นตัวจริงแต่สุภโชคสารชาติเนี่ยก็ต้องยอมรับว่านักเตะไทยความแข็งแกร่งก็ไม่เท่ากับนักเตะของญี่ปุ่นเท่าไหร่ก็อยู่ได้ประมาณที่วางกันเอาไว้โดยอย่างยิ่งนักเตะไทยเนี่ยก็คือประมาณหกสิบกว่านาทีหรือหกสิบนาทีเราก็จะเห็นในทีมชาติไทยเนี่ยในหกสิบนาทีเนี่ยทีมชาติไทยเล่นตั้งแต่นาทีแรกเนี่ยเล่นออกมาดีพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เดินบ้างวิ่งบ้างแบบนั้นสุภโชคสารชาติก็อยู่ประมาณนั้นเดกิอิวามาสะก็จะเปลี่ยนออกในช่วงนี้เหมือนกันนี่คือที่มาที่ไปที่แอดมินมองแล้วก็ดูอะไรต่างๆมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันว่าสุภโชคสารชาติเดกิอิวามาสะจับเป็นตัวจริงด้วยสาเหตุแบบนี้แล้วในเกมข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่บาดเจ็บเนี่ยสุภโชคสารชาติอาจจะเป็นตัวจริงอีกเพราะว่านักเตะหลักๆโทโมกิทาคามิเนะแล้วก็อีกหลายคนเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่คอนโดก็บาดเจ็บเนี่ยสุภโชคสารชาติยังยืนหนึ่งในตัวจริงได้แอดมินมองกันแบบนี้จะเป็นแบบนั้นหรือไม่คอยติดตามกันนะครับ แต่สุดท้ายนี้ผมก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าในที่สุดแล้วเนี่ย คอนซาโดเรซัปโปโรก็ปลดไดกิ อิวามาสะออกจากเฮดโค้ชของทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทางสื่อญี่ปุ่นนั้นมีการตีข่าวกันอยู่ในขณะนี้ แต่ว่าข่าวจากสโมสรอะไรต่างๆนั้นยังไม่มี เท่าที่แอดมินไปดูในสื่อต่างๆเนี่ยมีการพูดถึงแล้วว่า มีการปลดไดกิ อิวามาสะ ออกจากโค้ชเพราะว่าเกมสุดท้ายนั้นไปแพ้วีวาเรนนางาซากิทั้งที่นำไปก่อนผลงานออกจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งถ้าดูผลงานแล้วเนี่ยปลดช้าไปหรือเปล่าแอดมินขอพูดกันแบบนี้เลยแรกๆแพ้ติดต่อกันมาเนี่ยควรจะปลดแล้วแต่ยังให้โอกาสอีกจนกระทั่งเมื่อให้โอกาสเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าผลงานน่าจะดีแต่ตกต่ำกว่าเดิมจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเหลืออีกไม่กี่นัดแล้วถึงค่อยมาปลดเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าโค้ชคนใหม่ที่วางมาเนี่ยแต่งตั้งชิโงชิบะตะกุนซือจาก ยู สิบแปด ของคอนซาโดเรซัปโปโรมาทำหน้าที่แทนไปก่อนน่าจะหาโค้ชคนต่อไปเพราะฉะนั้นต้องมาดูทิศทางของสุภโชคสารชาติอีกด้วยกับกุนซือคนใหม่คนนี้ รวมกระทั่งใครจะมาเป็นโค้ชให้กับซัปโปโรต่อไปในอนาคต เดี๋ยวแอดมินเก็บข้อมูลต่างๆนั้นมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกทีนะครับ